ตาป้าแสนแม่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินอาหารที่ร้าน
ร้านนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ มิชลินสองศูนย์สองสาม
แต่ว่าเราอยู่โต๊ะแรกเลยนะครับ
เออ เรามาถึงปั๊บ โต๊ะแรกเลยครับผม มีเก้าอี้เด็กนะ แล้วก็มี โอ้โห เห็นในครัวเลย เห็นในครัวชัดเจน ติ่มซำบาร์เลยเนี่ย นี่โต๊ะเราครับผม เรามาดูเมนูกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปลา นี่ กุ้งมังกร สี่พันสองต่อเก้าร้อยกรัม ซุปเป่าฮื้อ นั่นนี่
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
มีปลาพริกเกลือ
ใช่ตัวนี้ที่มันกัดเหรอ
ก็มีหมูหันฮ่องกงตัวละสี่พันสอง หมูหันสี่พันสอง นกพิราบทอดพันสาม เป็ดปักกิ่งทั้งตัวพันแปด มีพระกระโดดกำแพงด้วยนะ per person ก็คือต่อคน
มันเรียกมา
สองพันสองร้อย บาท หูฉลามซุปน้ำแดง หูฉลามพิเศษกระเพาะปลากังป่วยน้ำแดงอะ โอ้ยชื่อยากจัง
หมายถึงวางพื้นไม่ได้แขวนประตูไว้
นี่มีเป่าฮื้อออสเตรเลียเจียนน้ำมันหอย
เอาวาง
สี่พันแปด เป่าฮื้อแห้งแอฟริกาใต้ เจียนเต้าหู้ Wah Lok เจ็ดพันบาท โอ้โห
แต่ที่บ้านก็มีมีครั้งหนึ่งก็เลยไม่เคยแขวนอีกเลยเอ้ย
นี่มีพวก
วางหน้าประตูอะ
ซีฟู้ดกุ้งมังกร
เคยมีหนูมันกัด ก็เลยไม่ได้เอามาแขวนอีกเลย
ปลาเทอร์บัตปลานกแก้ว ปลาเก๋าแดง ปลาบู่
แต่โรงงานอ่ะมันก็หนูมันน่าน่าจะขึ้นไปถึงชั้นสองชั้นสามอะไรเงี้ย
ลองไปอ่านกันเอาเอง อ่านไม่หมด
เพราะครั้งที่แล้วอ๋อไองานที่ขัดอ่ะ
เยอะมากโอ้โห
มันก็มาฉี่ใส่งานขัดอ่ะมีช่วงหนึ่ง
เปาะเปี๊ยะ สองร้อยห้าสิบ
งานที่ขัดขัดงานอยู่ข้างหลัง
เต้าหู้ทอดพริกเกลือหมั่นโถทอดซุปเสฉวนเยื่อไผ่
มันฉี่ใส่ ตอนแรกเอ๊ะน้ำอะไรวะ ไปเปิดดมโอ้โหเต็มจมูก กับชั้นสามอ่ะ
โอ้แต่ละอย่างก็คือต่ำสุดก็คือสองร้อยห้า
ชั้นสามตอนนั้นขึ้นไปตอนนั้น
นี่นี่นี่ของหวานรังนกพิเศษร้อน
แต่ว่าเออแต่ว่าป่ามันลดลงละแต่เรามันก็ไม่น่าจะร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อคนนะ
เพราะตุ๊กแกหายไปหมดเลย
เยลลี่ตะไคร้อะโลเวล่าผลไม้รวม ร้อยหกสิบ มีอะไรอีก พุทราจีนทอด เฮ้ยอันนี้ต้องโดน
เพราะข้างหลังมัน
สองร้อยห้าสิบบาท
ป่า
ชอบกินมาก มีอะไรอีก business menu อ๋อ
เพราะหลังบ้านเรา
เป็นแบบนี้มีเซ็ตด้วยนะ
ตัดหญ้าบ่อย
สำหรับสิบท่าน ก็จะแบบ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทบวกบวก อันนี้ก็ สิบ person เหมือนกัน เซต B หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทบวกบวก นี่สูงสุด สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สิบคน มีแบบ portion สำหรับหนึ่งคนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออ เป็นคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรอาหารจานเดียว นี่ แล้วก็จะมีเป็นติ่มซำก็มี
เก๊กฮวยมาน้ำเปล่า
แล้วก็มีพวก
เปล่า
ไอเนี่ย เนี่ย เป็น business
ไม่มี
lunch menu แปดร้อยบวกบวกบาท แปดร้อยบวกบวกนะครับ
เก๊กฮวยก็เหมือนน้ำเปล่า
ต่อคนก็จะมีพวกกุ้งวาซาบิซุปเสฉวนเต้าหู้ราดเนื้อปู
ได้กลิ่น
ปลาหิมะอบซอส กุ้งลายเสือสาคู มะม่วงส้มโอเย็น ต่อคน สองพันสองร้อย บวกบวกก็มี อืม แล้วแต่ เป็ดปักกิ่งมาแล้ว แล้วก็มีตัวแผ่นแป้งให้ สองเข่ง ข้างใต้นี้มีข้าวเกรียบแสนอร่อยที่เราโปรดปราน นี่ ของชอบอ่ะ ชอบกับเป็ดอีก โอ้ยดูเขาแล่บางมากเลย โอ้โหแทบไม่มีเนื้อเลยอะไม่มีมันเลยอะหนังล้วนๆเลย อุ้ยน่ากิน
เร็วๆปิดปิดปิด ปิดป๊าป๊าถ้าเวลาป๊าป๊าป๊าไม่ save อะป๊าป๊าป๊า
ใช้มือนะ เอารสชาติไหม
ตามตามมา เราเรามาขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน
อืม เคี้ยวก่อนค่ะ เคี้ยวกลืนก่อนค่อยบอกค่อยตัดสินใจว่าอร่อยไม่อร่อย
โอ้มาตัวใหญ่ก็
ก็อร่อยดี
ไม่เป็นไรป๊าป๊าป๊าก็
มาขับรถกันแล้วขับรถไปชนมัน
อืม
ใช้ได้นะ ใช้มือเลย ชิลๆสบายๆ ใช้มือเลย โอ้โหดูเป็ด อื้อหือ
อ้ำอ้ำอ่ะปะอ้ำปะอ้ำปะอ้ำ
แต่ว่านี่ไม่ชอบใส่แบบว่าผัก ฉันก็จะกินเป็ดกับแป้งนะน้ำจิ้มเท่านั้น
อร่อยไหม
โอ้โหน้ำจิ้มเยอะมาก อ่ะ
ไม่ยอมอ่ะมันอยู่คอ
ไปม้วน ค่ะม้วนเลย ลองกินกัน แป้งบางมาก
นี่ อืมไปกินข้าวยัง
ตัวเนื้อก็บาง อืม แป้งมันหวานอะข้าวเกรียบ ที่เราโปรดปราน โอ้หือแทบจะแทงหน้า อืมแต่ข้าวเกรียบเผ็ดนะ
เรากินข้าวผัดอยู่เรากินไปกินข้าวผัดอยู่
โอ้ย
แล้วเราขอให้ครับ
นี่มีขนมจีบ
อ้ำ
ไข่กุ้งเหรอเนี่ย อันนี้ข้าวผัดเป็นข้าวผัดหมูแดงกับ
โอ้เก่งอะไรอะ
ข้าวผัดหมูแดงกับข้าวผัดกุ้ง แล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวาน
เออ
จะมาลองขนมจีบกัน
เป่าด้วยเป่าเลย
แต่ว่าลูกใหญ่อยู่นะ
มี น้ำเปล่า
อ่ะให้มามาอุ้มมามาอุ้มหนูอยู่ครับ มามามาอุ้ม
อู้ร้อน
น้ำเปล่าน้ำเปล่าเอาเรากินดูน้ำเปล่าเลยดิ
ขอเก้งห้วยหน่อยค่ะ
แต่กุ้งอะ
น้ำเปล่าเปล่า โอเคไหม
ร้อนมากร้อนมาก ข้าวผัดมา
ร้อนข้าวสวยร้อน
แต่ข้าวผัดน่ากินมาก ข้าวผัดกุ้งกับหมูแดง
ไม่มีอ่ะข้าวสวยไม่มี ข้าวสวยไม่มีด้วย
นี่กุ้งทอด น่ากินเชียว
เอาไหนชี้เอามาต่างหากชี้ เฮ้ยนี่มันมีสับปะรด
เอออันนี้น่ากินอ่ะ
หยุดก่อนชิมก่อน ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
ดูทอดแบบผู้ดีมากเลย ข้าวผัด
ถือ เอาปะ
อืม อืม ข้าวผัดอร่อย หอม อืม อร่อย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  ต่อไป ซี่โครงเปรี้ยวหวาน
ใส่แตงกวา
อืม อร่อย เป็นเนื้อเหรอเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อย อุ้ย ดูดู กุ้งกุ้งสลัดเด็ก กุ้งสลัดใส่ส้มเป็นกลีบเลย
มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่น้ำพริกเผา
กุ้งสลัดดูส้ม
มันเป็นอารมณ์อารมณ์เหมือนกันแหละเป็นน้ำพริกเผาแต่มาจากจีนเป็นน้ำพริกแบบ
อืม
เขาเรียก chili oil นี่มันจะมีความเผ็ดๆหน่อยปะ
ดูนี่
มันจะเผ็ดไม่เยอะ อะไรไหม
อุ้ยอันนี้ก็อร่อย กุ้งสลัด อืม อุ้ยใช้ได้เลย เอาดีๆ อร่อยทุกอย่างนะแต่ไม่ชอบเป็ดปักกิ่งอย่างเดียวอะ เป็ดปักกิ่งมันเป็ดมันเหนียวอะมันไม่กรอบ แล้วแป้งมันมีกลิ่นแปลกๆยังไงชอบกล อืม เอามาเริ่ม
หนูหนูกินไปตั้งหลายครั้งมากแล้ว
อืม
เป็นไง
นะ
อืม
อร่อยเหรอ
แต่จอแต่จอมันสวยตู้ที่สอง
ไม่ธรรมดา ก็โอเค
เขาว่ามันมีที่อร่อยกว่านี้นะ
ได้ลอง
ผมก็พอได้อร่อย
แต่ว่าอาหารอื่นนะอร่อย แต่นี่ไม่ค่อยชอบเป็ดปักกิ่งเท่าไหร่ อร่อยไหม เป็ดกับแป้ง ไม่ห่อด้วยใช้ได้ไหม ชอบไหม
นั่นคืออร่อยเลย
กินโชว์ดิกินโชว์ กินโชว์ก่อน
ว่าจะไปรองเท้าใคร สู้ไม่ได้
อ๋อหอ เด็กชอบนะ นี่เป็ดปักกิ่งเขาเอาเนื้อไปทำเมี่ยงเป็ด มันจะมี พวกคั่วพริกเกลือมีกระเทียมพริกไทยแต่ว่าเราเลือกเป็นเมี่ยงนะ เพราะว่ามันไม่ทอด เดี๋ยวลองมาชิมดูดีกว่า
เขา test test กล้อง
ชิมชิมหน่อยสิ
test เลย
อืมอันนี้อร่อย
แต่เขาว่าสีมันสวย
หอมมากเลย เนี่ย
เอ๊ะขออีก
นี่เมี่ยงเป็ด
คุณครับลูก
ว้ายจะเทจะเทแล้วนี่
อุ้ยรองเท้าลูก มาแต่เก๊กฮวยมันขมเลยนะลูกโอ้โหดูอีอ้อมสิ
อืม อืม
เดี๋ยวมาม่าก็ให้หนูชิม
อืม มีหมี่กรอบด้วย อร่อยอันนี้อร่อยเลย อืม อร่อยไหมอร่อยไหม เนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย
จืดไหมจืดมากเลย
อืม อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
เป็น
อืมผมยุ่งแล้ว ลอยลอยลอย กินอะไรไปอ่ะ
กินอะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไร ปักกิ่งใช่ไหมไม่เอาเหรอ ไม่ได้ห่อเลยนะเนี่ย
แต่ยังว่าเป็ดไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
อืมน้ำมันเยอะ
ลองกินขนมจีบดิกินขนมจีบ
แต่ขนมจีบอร่อย
เออขนมจีบใช้ได้เนาะ
ขนมจีบอร่อยมากเมื่อกี้ชิมไปละชิ้นหนึ่ง เออกินอีกชิ้นหนึ่ง
อ่ะไม่จิ้มเลยเหรอ กินอะไรเมื่อกี้อิงกินอะไรมา
ใช่
ตั้น
กินข้าวผัดอร่อยปะ
ดาเล็กตั้นข้ามเร็วตั้นอยู่นี่ตั้น
กินไข่กุ้งอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอฉันว่าอร่อย
เป้ปากกา
ไม่ได้กินข้าว
จะใส่รองเท้าหนูเลย
อะไรกินอะไรอ่ะ
กินไปอุ้มลูกไป
อะไรคะ
ไม่เหมือนกันเลย
แล้วรอบนึงก็เดินหนีไป
<laughs> โครง
ซี่โครงมีกระดูกปะเนี่ยมีเหรออ๋อไม่มี
ไม่มีกระดูก ลื่นปึ๊ดปัดหน่อยนี่
ซี่โครง
หนึ่งสองสาม
อืมนิ่ม
อันนี้อร่อยเนาะอันนี้นุ่ม
เนื้อนิ่ม
แล้วปรุงมาแบบ ไม่หวานเกินอ่ะอร่อยดี
แต่เห็นเขาบอกว่า
ไม่ได้
เอามา
อร่อย
สวยอะไร
<laughs> เป็นไงกินแบบครบสูตร
ได้อยู่
แต่ว่าก็แบบโซโซอ่ะใช่โซโซ
อืมไม่ไม่ได้ว้าวมากแต่ก็โอเค
อันอื่นอ่ะอร่อย แต่ยกเว้นเป็ดปักกิ่งไม่อร่อย ชิมอะไรอีก
แต่กุ้งอร่อย
เออกุ้งทอดนะอร่อย นี่นี่
กุ้งนี่อร่อยอร่อยเลย
หนึ่งสองสาม อืมอร่อยอืมเนื้อเป็นเนื้อแป้งแบบ
เนื้อแน่น แป้งแป้งเขา
กำลังดี
น่าจะเป็นสูตรสูตรเด็ดเขาอะอร่อย
อืม
อะไรผมว่าเอไอจะพูดละ
หมูนิ่ม
เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาก็
เรียงเป็ดเป็ดปักกิ่งอุ้ยโอ้ยเนี่ย
โอ้ยหัว หนึ่งสองอ่ะ
อืมกินก็คำเหรอ
หอมเนาะเนี่ย อันนี้ก็อร่อย หอมดี เคยไปกินที่ไหนไม่รู้ว่าโคตรเค็มเลย แต่อันเนี้ยกำลังดีเลย แห้งๆแบบ อร่อย
ไม่ค่อยมัน
อืมอันนี้ดี ไม่ต้องกินอ่ะ ไม่ต้องกินพอดีค่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยเออ คนนี้แล้วก็คนนี้อีก ดูเด็กดื้อดิ ดูหน้าเด็กดื้อดิว้าย
อันนี้มากกว่า
เด็กดื้อดิว้าย
ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นแบบ
บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะเนี่ย เต็มเลยนะ คนเยอะเลยอ่ะ เออ ล้นไปข้างนอกเลย อะ อันนี้เขาบอกเป็น signature ของร้าน เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงอบ หมูแดงย่าง ดูเลย หน้าตาแบบ
ตอนน้ำต่าง
ชิ้นนี้ดูน่ากินอ่ะ ไหนมาลองสิอ้ามอ่ะหยิบดมก่อนดมก่อน
เหมือน
หวานหวาน
ขนมแบบอบๆอ่ะแต่ว่าแป้งมันดูเหมือนขนมเปี๊ยะอะแต่มันไม่ได้กรอบเท่าขนมเปี๊ยะ อธิบายไม่ถูก
ข้างหน้าเหมือนน่าจะหวานหวานป่ะอ่ะลอง
แต่อันนี้มันเหมือนเหมือนเห็ดเลย
เอออ่ะลองดูหนึ่งสองสาม อืม
ใช่ หมูแดงอร่อย
แป้ง อืม
แป้งนิ่ม
แป้งนิ่มมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นเหมือนขนมปังแล้วเนี่ย แต่แกคิดว่าเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ
เออแป้งเหมือนคล้ายๆขนมเปี๊ยะ
แต่นี่แบบ บางมาก
แป้งนิ่ม
เอาโบราณเอาโบเอาโบราณ
ข้างบนคืออะไรวะ
หอม
อะไรไม่รู้อะ ไม่มีรสชาติแต่อร่อยเนาะใช่อร่อย
ใช่อ่ะใช้ได้อร่อย
อืม
มันแบบจุยซี่อ่ะ
อืม
ทำทำ
อันนี้ดี
ไม่หวานมาก เด็กกินได้
เขาบอก signature นะ อันนี้เขามาเสนอด้วยนะ
เพราะตอนนั้นก็เลยให้ซื้อ
ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งอยู่ดีถือมาเอาไหมคะ <laughs> เหมือนจะเหมือนเหลือจากโต๊ะอื่นอะ <laughs> ไม่ได้ แต่อร่อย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  กินโชว์ กินข้าวผัดโชว์อ้าม กินข้าวผัดโชว์เลยอ่ะมัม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 กินข้าวผัดโชว์ กินข้าวผัดโชว์ว้ายอ่า อ่า มากินไปตั้งหลายคนอ่า กินหน่อยกินหน่อยมัมมัมมัมกินโชว์แยกอ้า
ทำคอนเทนต์น่ารัก
ตอนนี้
นี่
ผักหมดแล้ว เหลือแต่เมี่ยง
เมี่ยงเป็ด
เฮ้ยแต่มัน
กินเมี่ยงเล่นละค่ะ
แต่ไฮโซปิงอะมันมันรักสัตว์ นิสัยมันอะ
อร่อยอะ
เคยเคยเคยเห็นมันพูดเรื่องอะไรวะ
มันเหมือนไม่มีถั่วหรือเปล่าวะ
จริงๆมันทำตัวปัญญาอ่อนใช่ไหมแต่พอมันพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกสัตว์หรืออะไรวะที่มันเกี่ยวกับดราม่ามันเสียงมันจะเปลี่ยน
เหมือนมีถั่วนะ มีปะ กรอบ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 อ่ะ
เสียงมันจะแบบเป็นเหมือนแบบว่าปกติมันชอบทำเสียงปัญญาอ่อน
ไม่รู้แต่แยกไม่ได้
หรือแครอท
มีแครอท
มัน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 ทำมันคอนเทนต์ไงแต่ว่าแบบ
มีต้นหอมแครอทหรือเปล่า
คอนเทนต์มันก็เห็นไงว่าว่าแบบ จริงๆมันเป็นมันเป็นมันเป็นครู
ไม่รู้ กับอร่อย
ไทยแหละ
เออมีมีถั่วปะ
เออถ้าว่ามีถั่ว
ไฮโซไง
ข้างหลังเหมือนไฟไหม้
<laughs> ควัน
ควันขโมงโฉงเฉง
อุ้ยใครอ่ะ อุ้ย
แต่มันก็บอกว่า
อุ้ยใครคะ
มันก็บอกแต่แรกว่าถ้าไอ้นี่มัน
เออดูได้ดูได้
เออมันบอกว่าตั้งแต่แรกแล้วแต่มันบอกว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมามันชอบ
ขนมหวานมาแล้ว อันนี้บัวลอยน้ำขิงเฉาก๊วยแล้วก็อะไรวะ
สี่ชั่วโมง
นี่คือ
อันนี้มันต้องสแตมป์ไหมลูก
แปะก๊วย ว้าย
แล้วเราจะรู้ได้ไงต้องหลาย
ของฉันน่ากินมาก
อ๋อ
เอาเอาบัตรมา
ของฉันน่ากินมาก
ไม่เหมือน
นี่
นี่เดี๋ยวรอเนี่ย
เป็นวุ้นอะโลเวล่า น่ากินมาก
กล้วยไงแต่กล้วย
เอาออกก่อน นี่ มีเด็กอยากกินนี่
กินแบบยาจีนอ่ะ
watermelon เลย
เขาบอกจมูกไทย
อุ้ยอร่อยมาก
เหมือนกินยาโม่อะ
โอ้น่ากินอ่ะ
อุ้ยดูหน้าดูหน้าบ้าดูหน้าดูหน้า
กินกิน คือชิมก่อน
อะไรวะ
อร่อยไหม
ไม่เคยกินแบบเนี้ย
อุ้ยทำไมป๊าป๊าโดนจับอ่ะ
อร่อยไหม
โอ้ยช่วย
เย็นนะอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
โดนจับ
อุ้ย ถุยอ่ะ
มันตายเลย
อ่ะเธอชิมก่อน
ถุยมาทำอันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหมเออน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งว้าแต่ค่ะกระเด็น
แล้วเดี๋ยว
เอาเกมเงินเวลา
น้ำแข็งเย็นเย็น
รอเวลาตายก่อน
เย็นเย็น
รอเวลาตายก่อนนะ
อ่า
โนเล่นเกมใหม่
เย็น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 ดู
อยู่เล่นเกมไหน
สาคู
ไหน
มามามาทำให้เอามาทำให้
ต้องราดน้ำหรือเปล่า
เอาไหมคะ
หรือว่าน่ากินเหรอ
น้องถึง
ไหนขอลองชิมหน่อย
ช้อนยื่นไปให้
เป็นวุ้นอะโลเวล่า
นี่ไงตักตักแล้วลูก
อืม
หวาน
อุ้ยอันนี้อร่อย
ในดูด้วยแต่ช่วยกินด้วย
กลิ่นตะไคร้อ่อนๆเด็กกินได้
กลิ่นยาจีน
เย็นเย็นชื่นใจ อืม
อันนี้กินไม่ได้
อืมนี่
น้ำตาล
อร่อยเลยนี่
มาม่าใส่ไปแล้ว
ลองดูสิ
มาใส่ไปแล้วเนี่ยเออนี่ไงใส่แล้ว
เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวเพิ่งกดนะ
อ่ะกินข้าวอีก
เนี่ยเด็กกินได้เลย ใช้ได้เลย
เอาไปเลยก็ได้
แต่ตรงวุ้นวุ้นอาจจะกินไม่ได้นะ
อ่ายื่นไป
โอ้โหแม่เด้อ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 
นะ เอาลูกชาย
อร่อย เฉาก๊วยเป็นไงบ้างคะ
จ้า
กลิ่นยาจีนอะ
เฉาก๊วยเป็นกินยาจีนเหรอ
ไหนไม่แคะ
ยาจีนเลยอะ
เรารีบเข้าไป
อ้าว
ขอไปก่อน
อุ้ย
กิน
เขาบอกเฉาก๊วยกลิ่นแรงมากกลิ่นอ้า อ้า บอกเฉาก๊วยเป็นกลิ่นยาจีนเลย เด็กไม่สามารถกินได้ เดี๋ยวต้องลองซะหน่อย
ไม่อะไรร้านนั้น
อ่ำ
ไม่ได้เอาเลย
เนี่ยเหรอ อุ้ยแต่อันนี้ดีจังเลย
เก็บเข้าบาทไว้ก่อนนะ
เอาไม่เอาเลย
เออกลิ่นแรงมาก
หอม
กลิ่นแบบยาจีน
เอาแล้วไม่มีน้ำใส่
นี่ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
ขอลองอ่ะ
เป็นน้ำเชื่อม
ขอลอง ขอลอง
นี่อีอีออนลอง
กิน
อยากลองเฉาก๊วยหน่อย
รสชาติ
อาราดไปเลยไหม
แต่จริงๆมันก็อร่อยนะ
เฉาก๊วยน้ำผึ้ง
ไม่ชอบ
ขอลองชิมหน่อย
มันเป็นรสที่กินได้
นี่
มันไม่ใช่เฉาก๊วยปกติ
โอ้โห
ไม่ใช่สมุนไพรคือยาจีน
อืม
สมุนไพรจีนวงเล็บ
เฉาก๊วยโคตรยาจีนเลย
หนึ่งพัน
กลิ่นตลบอบอวนในปากเลยตอนนี้ยาจีนอ่ะ
บ้าเลย
เนี่ย
ขนาดใส่น้ำผึ้งไปแล้วนะ เด็กกินไม่ได้ค่ะ
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นกินแล้วลวน
อ้าใจหายเลย
เอ้ยพังแล้ว
ไปเลยนะ
พังแล้วพังแล้ว
อันนี้ดี
นี่ดูดิ เราตี
อันนี้ดีมาก อร่อย
โอ้โหเข้าไปแล้วครับ
ไอ้หนึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาทไอ้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยกว่าบาท
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยกว่าบาททั้งหมดที่เรากิน
ที่บอกกลัวไม่ถึง
อันนี้ได้มาอีกซาลาเปา เขา hard sell มากเลย เขามาถาม
ได้ได้ถ่ายยัง
นะ
ว่าไฟไดนิ่งอยู่ของ
ขายแล้ว
ถ่ายแล้ว
แล้วแล้วนี่อะไรไม่รู้ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปนะ
ดูดิ
เขา hard sell สุดๆเลย แต่ว่าอร่อยจริง
ไอ้ไอ้มาขึ้นมาอุ้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลลงไปละ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครอยากมากินตามมาได้นะคะ ไหนขนมหวาน อ๋อ ขนมหวานอยู่ตรงนี้ บัวลอยน้ำขิงเป็นไง
เอาเผ็ดมากเผ็ดจริงมาก
เผ็ดมากเลย เฉาก๊วยก็สุดยอดสมุนไพร
ลา
แบบที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ในโลกใบนี้ เฉาก๊วยแบบนี้ แต่ว่าอโลเวล่าอร่อย
ติ่มซำ นู่นนู่นโอ้โหเป็ดทอดกระเทียมดูดิพริกเกลือนั่นนะ
อ๋อ
เหมือนเป็ด แดดไออะไรนะทอดก็ทอดแหละมันเก็บเป็นรวน
แต่ว่าเชฟเยอะมาก เชฟเยอะมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย